สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เป็นไงคะวันแม่เด็กๆได้ไป ทำบุญกับคุณแม่ไหม บอกรักคุณแม่หรือเปล่าเป็นเด็กดีใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนนะคะ สาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่ 3 ลื่นรถสักกวานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะไปนะคะนักเรียนดูและการอ่านของเรื่องนะคะ แล้วก็จับใจความนะคะว่าในเรื่องนั้นมีใครบ้าง อ่านครูบอกใบ้ให้ว่ามีลุงตลับ นะคะ ลุงตลับเป็นคนอย่างไรนะคะ และเด็กๆชอบลุงตลับเพราะอะไรนะคะ ว่าแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องตูนี่คิดค่ะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวน หนังสือวรรณคดีรำนำชั้นประถมศึกษาปีที่2บทที่3เรื่องรื่นรถสักกวา บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชันเพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่ง ลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุง ขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับ เพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่า ชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี้เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง สักวาหวานอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลอมลม แม้ล้อลามหยาบหยามไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย เสียงร้องสักวาของลุงตลับ ช่างสดใสไพเราะและได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลก แต่มีความหมายชวนให้คิด เป็นอย่างไร ทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ ก็รู้บ้างครับ เด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึก บทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อน เขาลอยเรือร้องโต้ตอบกัน เวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งเดี๋ยวนั้น แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละ หนูเอ้ย คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด ว่าแต่หนูหนูชอบไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักกวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่า เรื่องการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่า ถ้าพูดจาไพเราะก็มีคนชอบ แต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงสักกวาบทนี้ไว้นะ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักกวาพร้อมกัน ลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตามเสียงดังไม่แพ้กัน สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม บ่ายวันนั้น ถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุงตลับ ที่ท้ายตลาด ก็คงแปลกใจที่เห็นเด็กๆนั่งรุมล้อมลุงตลับ แล้วพากันร้องสักกวาเสียงดังไปทั้งย่านตลาด
เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหมคะอ้าวลุงตลับเป็นไงคะบ้านแกอยู่ที่ไหนคะท้ายตลาดใช่ไหมคะเป็นเนื้อเรื่องนะคะนักเรียนพอจะจำได้นะคะและก็เป็นการที่ลุงตลับนะคะร้องสัตวานะคะให้เด็กๆได้ฟังนะคะสัตวานั้นสอนในเรื่องของการพูดใช่ไหมคะต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะเด็กๆจับใจความได้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือนะคะทักษะภาษาขึ้นมาลูกหนังสือทักษะภาษานะคะเสร็จแล้วเด็กๆนะคะเปิดไปที่หน้า59นะคะแล้วก็60นะคะให้เด็กๆนะคะเติมคำนะคะอ่านคำถามแล้วก็ตอบคำถามนะคะมีทั้งหมดด้วยกันนะคะ5ข้อนะคะให้เด็กทำนะคะหน้าอย่าลืมนะคะหน้า59ถึง60นะคะวันนี้คุณครูขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ